แล้วก็ไม่มีการโต้ตอบไม่มีอะไรต่างๆแต่หาวิธีการพัฒนาให้เขาทำให้ได้ใช่ไม่ใช่ ถูกไหมถูกไหมฮะโอเค ปาวานได้รับการสอนให้รู้ว่าครูฝึกจะเพิกเฉยไม่ใส่ใจไม่ใส่ใจนะคุณขายไม่ได้เก็บเบี้ย 5,000 ไม่ได้ไม่ใส่ใจแต่ครูฝึกเนี่ยจะมีกระบวนการนะครับไม่ได้ตำหนิเขาแต่จะมีกระบวนการทำไงให้เขาขายได้ ทำไงให้เขาขายได้แต่ไม่ตำหนิเขาไม่ตำหนิเขานะฮะหาสถิติมาเป็นตัวกำหนดให้เขาทำงานได้มากขึ้น นะหาช่องทางทำให้เกิดโอกาสในการทำงานได้มากขึ้นตรงนั้นมากกว่าถูกไหมฮะ จากความมั่นใจตรงนี้นะครับมันก็เป็นรากฐานของการฝึกแล้วผู้ฝึกนี่ตื่นเต้นยินดีและประทับใจที่เขาทำได้เหมือนกันเลยไหมเหมือนผมฝึกปลาวาฬเลยแต่นี่ไม่ใช่ปลาวาฬนะนี่คนนะโอเคแล้วเราก็ดีใจที่จับมือกันเยอะแล้วเนี่ยนะครับทำไมไม่จับมือกับผู้หญิงมานะปัจจุบันนี้เห็นผู้หญิงเฉยๆพอเห็นผู้ชายแล้วนะตื่นเต้นมีพลังนะฮะนะโอเคพอ ผู้ฝึกตื่นเต้นยินดีประทับใจที่ปลาวาฬทำได้ปลาวาฬก็กระโดดข้ามเชือกได้บ่อยขึ้นแล้วปลาวาฬอยากทำไหม อยากทำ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 นะครับผู้ฝึกสอนค่อยๆยกระดับความสูงของเชือกปลาวาฬก็ ได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ช้าไม่เกินไปนะครับอย่างเช่นเฮ้ยทำได้ 5,000 แล้วนะครับเนี่ยค่าคอมมัน 2-3 พันเองมันน้อยเดือนนี้ค่าเช่าอพาร์ตเมนต์เนี่ยเยอะไหมค่าใช้จ่ายเยอะไหมฉะนั้นเบี้ยต้องเป็นเท่าไหร่ครับ 20,000 ดีไหม 20,000 เนี่ยค่าคอมมัน 6,000 นะครับถ้า 30,000 ค่าคอมมันเข้า 9,000 ฉะนั้นทำยังไงถึงจะขายได้4รายหรือ5รายมาพี่จะช่วยวางแผนให้ ค่อยๆยกระดับความสูงของเชือกได้ไหม ได้ไหม ได้นะครับทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นไปตามขั้นตอนและสม่ำเสมอจนในที่สุดเจ้าปลาวาฬยักษ์เนี่ยที่หนักประมาณ 4,500 กิโลกรัมมันกระโดดข้ามได้อะ มหัศจรรย์ไหมฮะ มากๆเลยมหัศจรรย์มากๆเลยนะครับเห็นไหมครับตัวเบ้อเร่อเลย แต่สามารถกระโดดข้ามนะที่เราได้รับบทเรียนจากครูผู้ฝึกสอนปลาวาฬก็คือการให้รางวัลเป็นพิเศษการให้ข้อเสนอที่ยิ่งใหญ่เราได้ให้ข้อเสนอเขาไหมว่าเขาเติบโตขึ้นเป็น UM เขาเติบโตขึ้นเป็น AM เขาเติบโตขึ้นเป็น M แล้วทำแบบนี้ให้รางวัลกับเขาให้ความรักกับเขาให้การดูแลเขานึกภาพออกไหม นี่ในฐานะผู้นำไง นะครับ ใส่ใจเพียงเล็กน้อย นะอันไหนที่ผิดไม่เป็นไรค่อยแก้มันนะครับลำดับต่อมาก็คือการลดหรืองดการตำหนิติเตียนพวกเราในองค์กรจะไม่มีการว่ากันนะ คุณทำไม่ได้คุณทำไม่นู่นนี่ไม่เอานะครับน้องกำลังจะทำได้เฮ้ยน้องยอดเยี่ยมน้องสุดยอดน้องเก่งน้องจากที่เราบูมกันทุกวันน่ะนะฮะให้ยืนหยัดแบบนั้นนะให้ยืนหยัดแบบนั้น ในองค์กรของเราต้องไม่มีการตำหนิคนนี้แต่งตัวไม่ดีคนนั้นไม่สวยคนนี้ไม่คนนั้นไม่ได้เรื่องคนนั้นไม่ทุกคนได้เรื่องหมดเลยทุกคนดีหมดทุกคนยอดเยี่ยมหมดเลยแล้วทุกคนก็จะยอดเยี่ยมอย่างที่เราคิดจริงๆสิ่งที่มนุษย์คิดสิ่งที่มนุษย์ฝันมันเอื้อมถึงได้หมดนะฮะสิ่งที่เราคิดในองค์กรมันเอื้อมถึงได้หมดเลยนะครับนะฮะโอเคครับถ้ามีการตำหนิติเตียนทำโทษหรือลงโทษทางวินัยคนเราไม่ลืมเหตุการณ์ดังกล่าวแม้ว่าโดยปกติเช่นวันนี้ตำหนิไปแล้ว ตำหนิน้องคนนี้ไปเนี้ยไปแล้ว เฮ้ยคุณขายวันนี้คุณขายไม่ถูกนะคุณน่าจะทำงี้งี้เขาก็ทำมาให้มันถูกต้องแต่เขาจำไหม ว่าพี่ได้ดุเขาไปแล้ว ชั่วชีวิตเลย ชั่วชีวิตเลย ดังนั้นตรงนี้เนี่ยจะไม่มีนะครับไม่พยายามที่จะตำหนิตีเดียนการให้รางวัลเป็นพิเศษการเพิกเฉยต่อความผิดพลาดและรู้ว่าเมื่อไรควรจะยกระดับของเชือกและนี่คืองานที่ท้าทายของใครครับ
ผู้จัดการ
ของ manager ของผู้นำของผู้จัดการเลยถูกไหม ถูกไหมฮะนี่คืองานที่ท้าทายสำหรับพวกเราไหมครับ ท้าทายไหมครับ
ท้าทาย
แนวทางการสร้างทีมสู่ความสำเร็จเนี่ยด้วยพลังแห่งศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ของมนุษย์โดยใช้ความรัก ความใส่ใจความมีเมตตาความเอื้ออาทรแล้วก็สัมพันธภาพทางบวก คิดบวกนะครับ นะใครสนใจหนังสือคิดบวกนะครับมีแนะนำ ชีวิตคิดบวกสไตล์ดร.แดนดีมากนะครับลองไปหาซื้ออ่านนั้นเราจะต้องอยู่ด้วยสัมพันธภาพทางบวก ทุกอย่างบวกหมดนะครับทุกอย่างบวกหมดห้ามคิดลบแล้วคุณมีศักยภาพที่กำหนดชะตาชีวิตของตนเองให้ยิ่งใหญ่ได้เชื่อไหมครับว่าเรามีศักยภาพมากพอที่จะกำหนดชะตาชีวิตของเราให้ยิ่งใหญ่ได้เชื่อไหมครับ เชื่อไม่เชื่อ
เชื่อ
นะฮะยังเงียบๆอยู่เลยเชื่อไม่เชื่อตื่นยัง เชื่อไม่เชื่อ นะครับนะฮะศักยภาพของเรากำหนดทุกสิ่งได้ อยากให้ดูนะครับ
For each of us, there comes a moment, a defining instant in our lives, when we are changed forever.
There comes a moment in everyone's life when you stop wondering and begin to believe.
<laughs>